เอาเหรอพี่ใครแทงพี่อ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
อยู่ดีมาแทงกู
ตรงไหนแทง
ไม่เหลือง
ใส่ได้เลยปะ
ผมถามแล้วแทงทำไมมันก็ไม่หยุดมันก็ไม่หยุดแทง
แทงพี่ผม
พูดแล้วนะเมื่อกี้
พี่แบ็คแทงผมไม่ก่อนครับพี่
อ๋อ
มันแทงไปโดนหรือเปล่าก็ขอโทษไปแล้วตอนแรกอ่ะ
ใช่เหรอพี่
เฮ้ย ไปแล้วหนึ่งไง ค่าคุยต่อเลย
ไอ้บอสเป็นไรอ่ะ
ไม่สนิทอย่าติดตลกได้ไหมครับ
อ้าวไปอีกหนึ่งคุยช้าคุยช้า
คุยดี
งานไม่เดินคุยช้างานไม่เดินอีกหนึ่ง
ก็ถามว่าแทงทำไม ผมถามแล้วเมื่อกี้คุณแทงผมทำไม
อย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบ
ตอนคุณแทงผมผมพูดว่าอะไร คุณก็แทง
ผมไม่ได้ครับพี่ผมขอโทษครับพี่
ไม่ตอนแรกอะแทงผมแทงไปทีนึงแทงคุณไปทีนึงใช่ไหมแล้วคุณก็แทงผมกลับแล้วผมถามว่าแทงทำไม แล้วผมก็ปั๊มยาคุณก็แทงผมจนตายอะ คือผมปั๊มยาแล้วคุณก็บูทเพื่อนอะมาแทงผมถูกปะ
เอาเลยเอาเลย ใส่เลยใส่เลย
วันนึกว่าเล่นกันกับน้องผมอะครับวินดี้
ไม่ผมไม่ได้พูดนะครับ
เอาเลยแบ็คเอาเลยเอาเลย
เอาไงครับ
เอาเลยไม่เอาไงเอาเลย
สรุปแทงไหมครับ
เอาเลยคุยไม่รู้เรื่องก็แทงเลยเอาเลยตอนนี้สภาเจอกัน
อันนี้จะคุยหรือจะตีครับ
โอ้ย
ตีครับ
อันนี้จะคุยหรือจะตีอ่ะ
จะตีครับ
ให้5 วินะครับพูดไหม
โอ้ย
4
โอ้ย
3
เอาหน่อย
2 1เจอหน้าพานะครับ
โอ้ย โอ้ยสองทีนะ
ได้เหมือนกันครับพี่อย่าครับ
โดนดิโดนดิ โดนดิ บาส
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปทำกันบ้านนะเพื่อนเจอกัน
บาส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 ไปตู้ก่อนบาส บาสไปตู้ก่อนเพื่อน ทำการบ้านพ่อมึงดิไอ้เหี้ย
กูรอเล่น
เฮ้ยไอ้ฟอนมีรถไหมล่ะ มารับ
รับมันดิ
ไอ้ฟอนมีรถไหมฟอส
เออ
เออ
มาอันนี้ผม
เออมาดิ
ไอ้ฟอสมึงคุยเลยนะพี่ไม่ค่อยอยากคุยว่ะ
ฟอสคุยให้ฟอสคุย
มาขึ้นธนาคารมาน้องมา
นี่รถสี่ฟอส
ให้ฟอสคุยให้ฟอสคุย
เออไม่รู้เรื่องก็คุยได้ทำไมอ่ะ
ฟอสคุยเลยเอาคุยเลย
โอเคพี่เดี๋ยวผมเมื่อแป๊บนึงนะ
ไม่มันเตรียมคำพูดอยู่
ไปเอาของไปเอาของ
เตรียมสคริปต์นะเตรียมสคริปต์
พูดอยู่ คือพี่จะเล่าเรื่องให้แล้วกันนะจากที่พี่ฟังอ่ะ ไอ้แบ็กอ่ะมันแทงผิดแทงไปโดนเขา มันก็เลยขอโทษแล้ว และไอ้เฮี้ยนั่นอ่ะมันไอ้เชี่ยเสื้อเหลืองอ่ะไอ้ฟอสอยู่ปะเนี่ย
แทงต่อ
แทงต่อ แล้วไอ้แบ็กก็ปั๊มยา มันก็ไปบูทเพื่อนมันมาฆ่าแบ็ก อ่ะเข้าใจพี่ยัง นั่นไง
ฟอส
มันจดอยู่มันจดอยู่
มันจดอยู่เนาะ
จดเรื่องอยู่
เรื่องราวอ่ะเป็นประมาณนี้
เรื่องราวประมาณนี้วิธีแก้ไขจะแก้ยังไง
แก้ไงอ่ะแก้
มันจะจด
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์ผ้าไม่ตรงไอ้สัตว์ ดีนะไอ้เหี้ยผ้าไม่ตรง ว่ามีขึ้นสะพานอ่ะ
ไอ้ฟอสน่าจะฟังอยู่
ฟอสอยู่ปะเนี่ย ฟอส
เจ๊ไปก่อนพี่บ๊อบ
มันจดอยู่
ฟอสจดอยู่ให้เวลาฟอสจด
เอาแค่ตั๋วแค่ตั๋วพอแค่ตั๋วพอ
เซตของเซตของ
เซตของเว้ยออกศึกออกรบ
พี่บ๊อบเรียกอะไรพี่
166เนาะ
มาแล้ว พี่คุยกันยังอ่ะ
11อะไรนะ
166
ครับพี่
ไอ้บาสไอ้ฟอสบอกมาแล้ว
ฟอสคุย
โตเฮียไปไหนเนี่ย
พี่บ๊อบบอกรายละเอียดมึงแล้วนะเมื่อกี้นะ
อ่ะมานี่เดี๋ยวพี่บอกรายละเอียดให้ฟัง
ไม่เป็นไร
ผมคุยไม่เป็น
ไอ้ฟอสคือเอามึงฟังนะมึงฟังพี่นะฟอสเรื่องของเรื่องอ่ะคืองี้เว้ย ไอ้แบ็กอ่ะไปคือรถไอ้แบ็กอ่ะไปแทงมันผิดแล้วไอ้แบ็กก็ขอโทษแล้ว
ถูกต้อง
อ่ะเอ้ยไอ้แบ็กขอโทษแล้วนะไอ้ฟอสไอ้แบ็กขอโทษแล้ว พอไอ้แบ็กขอโทษเสร็จไอ้แค่นี้ไม่หยุด มันแทงไอ้แบ็กต่อไอ้แบ็กก็ปั๊มยาดิ เลือดลดเนี่ย ทีเนี้ยไอ้เสื้อเหลืองอ่ะเหมือนคาใจอ่ะไม่สนอ่ะมันก็นี่เลยมันก็ไปบูทเพื่อนมันอ่ะ มาแทงไอ้แบ็คที่ปั๊มยาอยู่ ไอ้แบ็คก็เลยไม่พอใจทีเนี้ย ยังไงอ่ะแก้ไขไงต่อยังไงอ่ะเรื่องอย่างเงี้ย
ถึงแก่ชีวิตเลยป่ะพี่
ถึงแก่ชีวิตครับ ไอ้แบ็คมันแทงมึงตายปะแบ็ค
ตายครับพี่
ตายตายตาย
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
ผมแทงแฟนผมใช่ไหมแล้วทีนี้
เอาฟัง
เหมือนมันอ่ะอยู่ดีก็มันก็มาแทงผมเฉยผมถามว่าแทงทำไม ผมบอกในวอใช่ไหมว่าผมโดนเจนแทงแล้วมันก็เอาผมจนตายเลยพี่
อ๋อคือมึงเล่นกับแฟนมึงก่อนถูกไหม
ใช่คือผมเล่นกับแฟนอยู่แล้วมันก็แบบ
เอางี้อ่ะแบ็คอ่ะเบื้องต้นเลยนะอ่ะฟังพี่แบ็คโทรไปหาวินดี้ถามว่าวินดี้งอนไหมถ้าจะเล่น story เนี่ยเอามึงก่อนเลย แน่นะ
มึงเอางี้ดีกว่ามึงโทรไปถามว่า ถ้ามึงไม่เล่นมึงก็เลิกกับกูไป
เออ
ไอ้บ๊อบสวย
ไม่เขาเล่นพี่เขาเล่น
ถึงแก่ชีวิตนะฟอสมึงอย่าลืมนะอันนี้สำคัญมากนะ
ชีวิตนะถึงกับสลบเลยนะ
โอเคผมจำไว้อยู่ผมจำไว้
ทั้งที่ไอ้แบ็กอะบอกในวอลแล้วด้วยว่าโดน เซนเทน
คือมันทำไม่ถูกเว้ยเราแทงมันก่อนแต่เราขอโทษแล้วไง
เออใช่ใช่น้องใช่ใช่
ถูก
มันประมาณนี้เลยประมาณนี้
คือถ้าไม่อยากตีมันไม่แทงหรอก
เออจริงจริงจริง
นี่ไงตอนนี้ฟอส get แล้วฟอสเข้าใจเรื่อง
ฟอสเข้าใจแล้วทีนี้ฟอสเดินงานให้พี่ด้วย แม่งเรื่องใหญ่เรื่องเนี้ยเรื่องอย่างเงี้ยเรื่องใหญ่
ขอแบบใส่อารมณ์เลยนะขอแบบใส่อารมณ์แบบ
ไม่ชอบอะไม่โอเคอะแบบนี้ไม่ได้อะ
อยู่ที่เดียวกันไม่ได้อะ
แล้วด้วยความที่เราสายเลือดเดียวกันอะเราเห็นคนในแก๊งเราโดนอะเรายอมไหมล่ะถูกปะล่ะ
โอ้ไม่ยอมไม่ได้ครับ
เออ
สวย
มันต้องอย่างนี้
ก็คือมันทำพี่ผมเอาผมไปดีกว่า
เออมันต้องอย่างนี้
สวย
แก๊งมันชื่ออะไรนะไอ้แบ็ค
ไม่รู้พี่ชื่อไวเปอร์ไวเปอร์
เซนเทนไหมเหรอ
เออเซนเทน
มึงบอกสภาเรียกเทนเซนไหมให้ผมดิ
สภา เรียกเซนเทนไหมผมหน่อยได้ไหมครับ
เรียกเพราะอะไรคะ
เทนเซน
มีเรื่อง
จะดูอยู่ว่าไอ้ฟอสมันจะพูดตามไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย
พี่ผมแทงเขาผิดครับแล้วพี่ผมขอโทษแล้วแต่เขาไม่จบอ่ะเขาแทงพี่ผมตาย
โอ้โห
ที่จัดที่จัด
แม่งแล้วไอ้แบ็คแม่งแบบแม่งขอโทษด้วยนะแม่งเอ่ยปากขอโทษด้วยไอ้ฟอส
ขอโทษด้วยเออ
โอเคผมรับรู้อยู่พี่ พี่แบ็คมาคุยกับผมได้ไหมเดี๋ยวเขาบอกผมพูดมั่ว
พี่เชื่อเองก็อยู่ตรงนั้นไม่ใช่หรอ
ไอ้แบ็คมาดิน้องบอกก็มาดิมึงเป็นอะไรวะ
มาแล้วพี่มาแล้ว
อีเหี้ย
มึงไปช่วยให้รายละเอียดน้องเลยแต่มึงให้น้องคุยนะ
เดี๋ยวผม
เอาแบบละเอียดเอาฟอสมาเนี่ยฟอส ไอ้แบ็คเล่า
แต่แล้วเลยนะคือพี่อ่ะแทงเล่นกันคือรู้จักกันใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเหมือนคนในแก๊งเขาอ่ะไม่พอใจมั้งเลยมาแทงพี่
นั่น
อันนี้พี่ไม่รู้นะว่าเขาไม่พอใจหรืออะไรอ่ะเขามาแทงพี่จนตายเลย แล้วพี่ตอนแล้วเขาแทงพี่มาทีแรกใช่ไหมพี่หลบพี่ถามว่าแทงทำไม มันก็เอาพี่จนตายอ่ะคือแบบไม่พี่ได้สวนอ่ะ
ก็คือพี่แทงเล่นกับแฟนพี่ใช่ไหม
เออแล้วมันก็เหมือนแบบว่าเหมือน ไม่รู้อ่ะอยู่ดีมันก็วิ่งมาแทงพี่เลยไอพี่ถามว่าแทงทำไม มันก็เอาพี่จนตายอ่ะ พี่แบบ
เรื่องใหญ่อะเอาจนตาย
หลบไปสี่พี่สี่หลบไปสี่รอบอ่ะถามมันอ่ะ
อุ้ยรายละเอียดครบด้วย
อืม
แม่งสวย อย่างนี้กี่ใบเนี่ย100 กว่าใบไหม
โอ้ย
เอาชีวิตคนเราไปอ่ะ
เอาพังเอาพังนะต้องพังนะ เนี่ยเอาจี้ไอ้ผู้หญิงนี้ก่อนเลยเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้นั่นน่ะหัวทองเนี่ยเอาดิ
แฟนพี่แบ็คป่ะเนี่ยพี่
ไม่ใช่หัวแก๊งเขาฟอส
เอาดิฟอส เชื่อคุณนึกว่าแฟนไอ้แบ็ค
ฮัลโหลครับ
อุ้ย
ผมกระซิบมันรู้ต้องคุยข้างในไม่ใช่เหรอพี่บอกนึกปล่อยคุยเลย
หัวเหลืองเซิร์
คุยข้างในน้องคุยข้างใน
โอเคพี่
โทษลืมเลย โทษว่ะน้องโทษเลย เปิดนะครับ
โอเคค่ะ
ไอ้บาส
ใครอะไรกูกำลังมีตอรี่เนี่ย
กูบอกว่าคุยข้างในบอกโอ้พี่ไม่บอกผมก่อนนะ ผมโดนข้างหน้า
ยุคบอสฟอสมาแล้วน้อง
นั่นไง <coughs> ฟอสยืนตรงข้างหน้าเลยน้องเดี๋ยวพี่ขอ support อยู่ข้างหลังนะ นี่ กูอยากเห็น LK ยุคบอสฟอสว่ะ น่าดูวะเนี่ย มาแล้วนี่เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองนี่เลยเนี่ยเสื้อเหลืองนี่เลย โดนดิ
อันนี้เป็นหัวแก๊งใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
รู้เรื่องที่น้องคุณทำยังครับ
รู้แล้วครับอยู่ในเหตุการณ์
โอเคครับแล้วน้องคุณทำทำไม
ตอนแรกพี่แบกเขาเล่นกับน้องๆในแก๊งเขาก็มาแทงหนูตายเหมือนกันนะครับ
บ๊อบขอหนึ่งรูปบ๊อบขอหนึ่งรูปขอหนึ่งรูป
แทงกูตายด้วยเหรอครับ
ใช่ครับแทงหนูตายก่อนมั้ง
ที่ผมฟังพี่ผมมาคือเขาแทงเล่นกับแฟนพี่ผมนะครับแล้วน้องคุณวิ่งมาแทงอ่ะ
หนูก็อยู่ตรงจุดนั้นแล้วเขาก็บุกมาโดนหนูแล้วก็แทงหนูตายแล้วน้องเขาก็มาชุบหนูครับ
ได้พูดขอโทษไหมครับ
ไม่ได้ยินครับหนูไม่รู้หนูไม่ได้ยินอ่ะ
อุ้ย
พี่ผมบอกเขาพูดขอโทษนะ
ไอ้แบ็คเข้ามาดีแบ็ค เฮ้ย
ครับมันไม่มา support น้องมันเป็นอะไร
มึงเป็นอะไรอ่ะ
เรื่องมึงแท้ๆนั่นน่ะแบ็ค
มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
คือนี่หาว่าพี่ผมกับผมโกหกเหรอ
โอ้โห
ไม่ได้หาครับยังไม่ได้บอกว่าโกหกเลย พูดตามความจริง
โดนยุคบอสฟอนหน่อย
แล้วที่ผมพูดไปมันไม่จริงตรงไหนอ่ะ
เอาแล้วพี่แบ็คอยู่ไหมล่ะครับพี่แบ็ค
อยู่ครับกำลังเดินเข้ามา
ไอ้แบ็คเร็วๆดี พี่มันไม่อยู่ในวอล
เหมยไปอยู่ด้านนอก
ค่ะ
ไอวาเรียมึงเข้ามาข้าง
ไอ้แบ็ค ใครตดอ่ะ โคตรบ้านอ่ะ
เขาบอกว่าไง
บาบูตดโคตรดังอ่ะที่ดูเฮ้ย
เขาบอกเขาแทงเล่นกับแฟนเขาครับแล้วก็แทงไปโดนน้องคุณแล้วก็ขอโทษแล้วด้วย
ลองถามแฟนเขาไหมครับว่าแฟนเขาได้แทงเล่นด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวรอเขามาก็ได้ครับ
ได้ครับ
เพราะมันเป็นเรื่องของคนสองคนไงผมไม่ค่อยอยากยุ่ง
ได้ครับได้
แต่หนูไม่ได้แทงเลยนะครับหนูเพิ่งมาแล้วหนูก็เห็นเขา แทง พี่เลยแล้วหนูก็ไม่ได้ทำอะไรต่อ หนูไม่ได้ควักอาวุธแทง LK เลยนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเองเหม่ออยู่แล้วพี่ก็ยืนแล้วเหมือนเขาบูทมาโดนพี่แล้วก็อีโมพี่แล้วเขาไม่ได้ชุบแล้วก็เหมือนใครเหมือนแฟนพี่มาชุบมั้ง
โทษพ่อโทษ
เลยแบ็คมันไปไหนวะ
ป้าอยู่ป่ะเนี่ย
ฟังอยู่
อ๋อขอโทษหนูดันไปอ่ะเดี๋ยวหนูอุ้มกลับมาคืนก็
ครับเดี๋ยวรอพี่แบ็คมาพูดก็ได้ครับเผื่อหนูพูดไม่ตรง
<coughs> พี่บ๊อบ พี่บ๊อบอันนี้วงกระซิบนะใช่ไหมเนี่ย
เออ แล้วไอ้เฮียแบ็คอะมันไปไหนเนี่ยมันทิ้ง
ไม่เรียกมาคุยแล้ว
นี่ไอ้แบ็คมานี่
อย่าทำงี้นะขอร้องนะ
เองก็บอก
อย่าทำงี้นะพี่
เออกูไม่กูให้กู support มึงอยู่เสมอกูรอนี่ไงมาแล้วมาแล้วเนี่ยไอ้แบ็คมาแล้ว
ไอ้ฟอสเราไม่ผิด
เราไม่ผิดเราไม่ผิดน้อง
เราไม่ผิด
ไอ้แบ็คไป
อ๋อครับผมว่าไงครับ
คุยกับ
เขาว่าไงครับ
เลยเนี่ย
เออฟอส อย่างที่เราพูดเลย
แบนมาสภาดิ
ครับว่าไงครับ
ไม่พูดว่าไงครับ
ว่าไงครับว่าไง
พี่ก็คุยกับแฟนพี่เลยเขาบอกว่าแฟนเขาให้ถามแฟนพี่ว่าแทงเล่นหรือเปล่า
เขาว่าอะไร
ให้ถามอะว่าแฟนพี่เล่นด้วยหรือเปล่า
นั่น
คืออะไรอันนี้เขาถามเหรอ
ใช่
ไม่
ก็คือ
พี่แบ๊กบอกกับเพื่อนพี่
ก็คือผมแทงครับแทงเขาแล้วทีนี้เขาก็สวนผมอะ
แทงใครครับแทงใคร
แทงฝั่งคุณไง
ตอนแรกพี่บูธมาแทงหนูแล้วก็ไม่ได้ชุบถูกไหมครับ
ถูกครับ
แล้วก็มีแฟนหนูมาชุบ
ถูกครับแล้วทีนี้ฝั่งคุณก็แทงผมไง แล้วผมถามว่าแทงทำไมผมก็หลบ 4-5 รอบเลยนะ จนผมพูด
ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่รู้ครับแต่ผมมาหลบแล้วผมถามว่าแทงทำไม แล้วผมก็บอกในว่าผมโดนเทนแทงแล้วเขาก็แทงผมจนตายอ่ะอยู่หน้าแลนด์อ่ะ
แต่พี่แบงค์แทงหนูหมดก่อนเลยนะ
แบ็คมานี่แบ็คมานี่แป๊บนึงครับขอยืมตัวแบ็คนึงนะครับมานี่มานี่บ๊อบ ไอ้แบ็คมึงฟังกูนะ
อันนี้รีบไปไหนไหมครับ
มึงฟังกูนะไอ้แบ็คมึงนี่กูใช่ไหม
ครับพี่ว่า
ที่เนี่ยเป็นสะพานศักดิ์สิทธิ์ มึงตัดเรื่องความสัมพันธ์มึงกับวินดี้ออกไป
ไม่อันนี้ผม
รอให้ได้ไหม
ไม่คือผม
เรื่องแฟนมึงเอาออกไปเลยนะ
get
โอเคนะ
get
โอเคไปต่อช่วยน้องนะช่วยน้องนะน้องเรานะ
น้องออกตัวให้แรงขนาดนี้
ครับนั่นแหละพี่ก๊อฟผมเล่าให้ฟังแล้วคือผมแทงเขาเสร็จปุ๊บผมยังไม่ได้ชุบ แล้วทีนี้เหมือนแก๊งเขาก็มาแทงผม
พี่ก็จับใจความได้แล้วว่าแทงกันแหละแต่แค่ว่าสุดท้ายไอ้เรื่องราวอะไรพี่ไม่รู้อะแต่ตอนนี้มีความโดนแทงอีกฝั่งนึงจะเอาเรื่องก็ต้องแค่วิวแค่นั้นปะ
คือผมถามเขาแล้วเขาแทงทำไมเขาก็แทงผมจนตายอ่ะ
พี่เป็นคนแทงแก๊งหนูก่อนหรือเปล่าแทงหนูแล้วก็ไปแทงน้องหนูพี่ไม่ได้
ถูกแล้วแต่คุณไม่ได้ฟังจากปากผมเลยอ่ะ คุณอยู่ดีคุณก็สวนผมเลยผมอาจจะแบบแทงผิดอะไรเงี้ยคุณไม่ได้ถามเลยอ่ะคุณเอาผมจนตายอ่ะ
ไม่ก็คือตอนแรกมันเกิดจากการที่หนูกับน้องจะพาน้องไปฟาร์มกันนี่
กับเรื่องไงครับ ก็สุดท้ายคือผมอาจจะแทงผิดก็ได้คุณไม่ถามผมก่อนเลยอ่ะคุณใส่ผมเลยอ่ะตอนผมแทงคุณไปแล้วอ่ะ คุณเลือกที่จะถามได้ใช่ไหมครับว่าเอ้ยแทงแก๊งทำไมครับถูกไหมครับแต่คุณเลือกที่จะสวนแล้วก็แทงผมจนตายอ่ะ
สวยแบ็ค
คืออันนี้พี่สรุปใจความได้ประมาณนี้ปะไม่รู้หรอกว่าที่เล่นกันยังไงตอนแรกอาจจะเล่นกันหรืออะไรไม่รู้อะ ไม่รู้นะแต่ช็อตแรกคือ LK ไปแทงเด็กเทนก่อน
ใช่ปุ๊บแทงเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็แทงผมจนตายเลยผมก็ถามเขาว่าเขาแทงทำไม
ไม่แล้วพี่ถามว่ามึงแทงไอ้สองคนแรกทำไมทั้งนั้น
แล้วผมบูทเล่นกันอยู่ไงครับผมไม่ได้ตั้งใจแต่เขาไม่ให้โอกาสให้ผมได้พูดเลย
บูทแทงเล่นตายสองคนเลยนะ
ใช่ครับ
แทงบูทพลาดแต่ตายสองคน
จังหวะแทงนี่พอดีเขายืนนิ่งพอดี
มันเพิ่งจบกับธนาคารครับพี่ก๊อฟมันอาจจะแบบเพิ่งชุบขึ้นมาแล้วเลือดไม่เต็มอะไรเงี้ย
ไม่ใช่
ใช่มันโดนพอดี
คือหนูอ่ะ หนูไม่รู้ว่าพี่อ่ะจริงจังไงเพราะตอนแรกพี่มาแทงมาบูธหนูสองคนหนูก็นึกว่าพี่อ่ะแค่เล่นเพราะปกติพี่ก็เล่นกับพวกหนู มัน
ไม่ครับ
นี่หนูก็ไม่รู้ครับก็ต้องขอโทษด้วยถ้าสมมติว่าพี่ไม่ได้เล่นเพราะว่าตอนแรกพี่มาแทงพวกหนูก่อนสองคน
ใช่พอแทงเสร็จปุ๊บใช่ไหมปุ๊บผมยังไม่ได้พูดเลยอ่ะจังหวะนั้นคือผมอาจจะผิดแล้วผมแทงเขาใช่ไหมแทงเขาตายแต่ผมยังไม่ได้ขอโทษเลยแบบยังไม่ได้เอ่ยปากพูดอะเขาก็แทงผมจนตายเลย เข้าใจไหมพี่ก๊อฟไม่เว้นช่วงให้ผมได้พูดอะ
หนูเข้าใจในมุมที่พี่เขาพูดนะครับสภาก็คือตอนแรกที่น้องมันมาแทงสวนก็คิดว่าเล่นกันนะครับเพราะว่าไม่ได้ยินที่พี่แบ๊กพูดเพราะพี่แบ๊กไม่ได้พูดว่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจแทงหรืออะไรประมาณนี้ครับ
ถามแล้วนะครับว่าถามแล้วนะครับว่าแทงทำไมถามแล้วนะผมถามแล้วนะ
ผมไม่ได้ยินนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าคนแทงครับผมถามแล้วแทงทำไมผมหลบมีดเขาประมาณ3-4 รอบอะ แล้วผมก็ปั๊มยาใช่ไหมแล้วเขาก็ ฆ่าผมเลยผมไม่ได้ปั๊มเลือด
คือตอนนี้พี่เข้าใจฝั่งคนเห็นนะคิดว่าเล่นอ่ะแต่ประเด็นคือเขาไม่เล่นอ่ะตอนเนี้ย
ครับครับ
ไม่ทำไงอ่ะในเมื่อเราพี่ฟังมาเราเองก็แทงสวนไปแล้วแล้วเขาไม่เล่นด้วยอ่ะ ตามปกติที่คุยกันนะครับถ้าในกรณีที่มีการแทงกันเกิดขึ้นก็ตามนั้นนะครับ เราคุยกันดูว่าจะไปทางไหน
อันนี้ถ้าเล่นว่าผมสะดวกเล่นเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมครับไม่ได้ผมมีซ้อมไหม
ตกลงกันเลยครับ
ฟอสคุยกันน้อง
ผิดนัดไม่ได้
เรื่องตอรี่ฟอสเลยครับ มันได้เล่นอยู่แล้วฟอสเอามาไงดี
วันนี้พวกผมไม่ว่างจริงครับ
ก็ถ้าเล่นพรุ่งนี้ตีกี่ใบครับ
โอ้ย มันต้องอย่างนี้มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้
มีคุยกันหรอมีคุยกันได้มี tier อยู่แล้วครับ
มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ไอ้บาส
น้ำทรงน้ำเสียงเนาะไอ้บอสพูดถึง
บารมีถึงฝีมือมี คุย story ได้มันต้องไอ้หนุ่มคนนี้
tier นี้ขั้นต่ำกี่ใบครับ
เรา tier แทง tier เราแทงเขานี่ใช่ไหมก็ต้องเล่นตามเขา
tier หนึ่งเท่ากันครับ
tier หนึ่งเท่ากันก็สตาร์ก็40ปกติ
คุณดูนะบอส
ขั้นต่ำก็
พรุ่งนี้คูณ2แน่นอนจากบอสฟอสดูนะพรุ่งนี้คูณ2
มีเห็นผมว่ามีเห็น
40 ใบเหรอครับขั้นต่ำ
ครับสตาร์40
มันสามารถลดได้มากกว่านี้ไหมคะ
ลดได้ครับถ้าคุยกันได้
มันน้อยไปไหม40 ใบ
โอ้โห
ผมไม่เต็มสล็อตอะ
กูก็กลัว
นี่หนูเกือบน่าจะตกลงไป tier ข้างล่างแล้วนะ ด้วย ว่าเอาคนออกแก๊งไปแล้ว
ก็ตีพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอครับเตรียมพร้อมไม่ได้เหรอ
โอ้ย
เวลาก็มีนี่
มันต้องไอ้หนุ่มคนนี้
This is my brother bro
จะไม่ไหวขนาดนั้นครับเพิ่งเล่น story มา
มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้
โอเคอยากเล่นกี่ใบเหรอครับ
สัก80 ใบไหมครับ
โอ้ย จริงจริงไอ้บาสจริง
ไอ้เหี้ยเป็นไงอ่ะ
เฮ้ยบาสจริงว่ะบาส
บอกแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยบารมีถึงจัดบารมีถึงจัด
งั้นเป็นขั้นต่ำก็ได้ครับ40 ใบ
โอเคอยากเล่น60ครับ
ผมหมายแค่40ครับพี่
คุณแทงผมไม่ใช่เหรอ
ฝั่งที่เป็นคนแทงก่อนครับ
ใครได้เลือกอ่ะ
ขายแค่40ครับ
ยืนยันคำเดิมครับ60
นั้นคุยเรื่องอื่นเลยครับพี่บอกแล้วพี่ให้ได้ขั้นต่ำอยู่ดีครับ40ครับแล้วก็คุยเรื่องอื่นเลยครับ
เสียนะ
ก๊อฟเอ้ยพี่ก๊อฟ
สะดวกเล่นเป็นพรุ่งนี้อะครับ
ไม่มีครับเล่นวันนี้ครับถ้าตกลงไม่ได้30 นาทีเริ่มเลยครับ
โอ้โห
ถ้าตกลงกันเองได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ข
อเล่นเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมครับทาง LK
ฟอสสินสงครามฟอส
ตีพรุ่งนี้60ครับ
โอ้ย
ก็ตีอยู่นี้40
น้ำเสียงโคตรนิ่งอ่ะ
กูชอบอะไรอย่างเงี้ย
โคตรแบบมีให้ต่อรองอ่ะ โอ้โหหวั่นนั่นน่ะถึงกับคิดเลยอ่ะอุ้ยโดนดอกนี้ไปถึงกับคิดเลยอ่ะผวาเลยอ่ะเยี่ยมันต้องไอ้หนุ่มคนนี้ว่ะ
พี่สินสงครามที่เขาเก็บกันเท่าไหร่อ่ะ
สวยฟอสทำดีมากทำดีมาก
เขาเก็บเท่าไหร่พี่สินสงคราม
มันอยู่ที่เขาด้วยว่าเขาไม่ยอมเขาสภาก็จะตัดไม่มี
เขาทำอะไรนะสภา
ไม่ถ้าสมมุติว่าเราเรียกไปแล้วเขาสภามันจะมีขั้นต่ำไม่ใช่หรอวะไอ้เบอร์ใช่ปะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่ตกลงครับในสินสงครามไม่มี
ลองถามดูดิมีสินสงครามไหมครับอะไรเงี้ย กูจะชอบ
คือเราอยากได้กี่ M พี่
ไอ้บาสกี่ M ดีวะเรื่องนี้
M เดียวก็พอแล้ว
เออ M 2 M อะ
เพราะมันเก็บบัตรประกันอยู่แล้วไง
เฮ้ยแต่เมื่อกี้กดดันดีจัดเลยว่ะน้องโคตรได้อะ
สวยสวย
โคตรสวย
กรีดการ์ดกันอยู่
แม่งอึดอัดเลยนะมันขอเดินไประบายอารมณ์กันเลยอะ
เหลืออย่างเดียวฟอสเหลืออย่างเดียวเหลือถอดกระเป๋าถอดกระเป๋าเหลือถอดกระเป๋า
เป็นสไตล์น้องเป็นสไตล์น้อง
เป็นสไตล์นะ
มาแล้ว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 
งั้นได้อยู่งั้นได้อยู่ไปต่อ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 
มาแล้ว
วันนี้ใช่ไหมครับ
40 ใบได้วันนี้ก็ได้ครับ
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่อะ
แบงค์เอาปลด limit ไหมมันจะได้เล่น
โอเคครับแล้วต่อมาเลยครับเดิมพันกันไหม
ไม่เดิมครับ
มันมีขั้นต่ำไหมครับเดิมพัน
ไม่มีอยู่แล้วครับเรื่องเงินยังไงเดี๋ยวได้ของจากสภาแล้วไงครับก็เลยไม่ได้เดิมพันขั้นต่ำ
M หนึ่งก็ได้มั้งครับเตรียมครับ
ไม่สะดวกไม่เดิมพันครับ
ไม่เป็นไรฟอสไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ <coughs> สภายังไงครับ30 นาทีเริ่มเลยใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้ปลด limit ปลดหมอไหมครับ
ปลดไหมพี่แบ๊กปลดไหม
เราปลดปะอย่าให้น้องเดินกลับมาถามไอ้บาส
ชื่อด้วยนะ
มึงเอาดูดิระดับฟอสมึงดู
ปลดไหมครับ
แต่มันจะตอบว่าปลดมึงเอาดูนะกูอ่านใจไม่ออก
แล้วหนูถามหน่อยได้ไหมครับ
มีตีอะ
นี่หนูสามารถเอาคนเข้าได้ไหมครับ
ถาม LK เลยครับอันนี้
เพราะว่าสล็อตหนูมีไม่ถึง30ครับน่าจะอยู่ tier 2สล็อตตอนนี้
ปลด limit ก็
ก็
รายชื่อก็ขอ
ให้เขานะพี่เนาะจะได้ซ้อม30
ไม่เอาเงินเลยเงิน
เอาเข้ามาเลยก็ได้ครับเอาให้คุณ
ขอเงินนะขอเงินนะ
ขอเวลา
แต่ผมขอเงินได้ไหมผมขอเงินด้วยได้ไหมถ้าให้เขาเข้า
ไป3 ทุ่ม
โอ้ยไอ้บาสไม่ต้องไอ้หนุ่มคนนี้ว่ะ
บอกแล้ว
ไม่เป็นไรครับงั้นไม่เพิ่มคนก็ได้
เอา
โอเคครับ
ผิดสูตรว่ะ
ครับตามนี้เลย
limit ปะกด limit ไหม
เพิ่มไปเลยไหม
กด limit อะ
เพิ่มไปเลยเพิ่มไปเลยเพิ่มไปเลย
เพิ่มได้ครับเพิ่มรายชื่อก็ได้ฟอส
เพิ่มไปเลยก็ได้ครับไม่เป็นไร
กด limit ไหม
จะได้สูสีหน่อย
ปลดไปเลยเนาะ ปลดครับปลด limit
ปลดทุกอย่างเลยฟอสปลดทุกอย่างเลยเนาะ
กดทุกอย่างเลยครับเอาคุณเอาสล็อตให้เต็มเลย ครึ่งชั่วโมงเริ่มนะครับทำอะไรก็รีบทำ
โอเคครับ ตามนี้
น้องฟอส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 เฮ้ยไอ้บาส
พี่อันนี้เล่นเลยปะเนี่ย
30 นาทีเฮ้ย
ต้องแนวนี้ต้องแนวนี้ต้องแนวนี้
ยาวก่อนพี่
หายแล้วคนไม่มาเลยอ่ะเฮ้ยอโหลพรุ่งนี้ไหมฟอส
พี่คุยไปแล้วพี่มันหักหน้าแล้วพี่
วันนี้แหละวันนี้แหละวันนี้พี่ไปทำการบ้านแป๊บ
ทำการบ้านเหมือนกัน
ไอ้หลอดมันอยู่ปะวะ
คนเนี้ย
คุณส่งมันไม่พอดิไอ้หลอดเนี่ยนะ
ไปด้วยดิ
นี่ไงก็มาคันเดียวสิ
พี่มูรถเต็มยังพี่มู
มันก็ดูในวอลว่ะ มีสำนี่แหละ
เฮ้ยไอ้บาส กูคิดว่าน้องมันจะปั๊มปั๊มเปิดนะแต่แม่งของจริงว่ะ
ฟอสได้เลยนะ
ไอ้ฟอสหลังจากนี้ LK เป็นยุคของมึงนะ
โยนให้เลย
กูให้มึงเลยอ่ะกูให้มึงจริงอ่ะกูดูจากการคุย story แล้วอ่ะมึงกดดันเขาจัดเลยอ่ะกูโคตรชอบอ่ะน้อง
ขอบคุณครับพี่ผมจะนำไปพัฒนาต่อ
เย็ดไอ้บาสทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วด้วยรับฟังด้วยไอ้เหี้ยอีโก้
ไอ้เทลอ่ะเงียบ
ไอ้เหี้ยนี่มันยุคมึงแล้วไอ้เหี้ยมึงอยากเอาใครเข้าเอาใครออกมึงตามใจมึงเลยนะเว้ย
ถ้าเป็นไอเทลเมื่อกี้
ตามสบายแล้วนะฟอส
ไม่ต้องปลด limit หรอกเทลเงียบ เดี๋ยวมาเงียบ
ของมึงแบบมีลูกต่อลูกสร้อยอ่ะแบบให้เขาผวาจะปลดอะไรก็ปลดเลยครับจะเอาคนมาให้เต็มอ่ะทำอะไรก็รีบทำนะโอ้โห ชอบมึงก็ตรงเนี้ยเฮ้ย
ไปเซ็ตของไหม
ไปเซ็ตของกันไป
ตอนเนี้ยกูก็อยากพูดกับคนในแก๊งเราเหมือนกันครับรีบทำอะไรก็ทำนะ ตอนเนี้ย
ไม่มีคนเรามันยังไม่ถึง15 คนเลย
รออะไรอะน้องไม่เป็นไรรอเท่หน้าสภาไว้ก่อน
มันหิวเลือดกันจะตาย มันได้กลิ่นเลือดเดี๋ยวมันก็มากันเลยนะ